โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าร่วมกับบริษัทประกันกลางพรบสาขานนทบุรี ได้ให้ความร่วมมือในการจัดตั้งหน่วยประสานสิทธิพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถณอาคารเจ้าทัพชั้นหนึ่งเราเป็นหนึ่งใน4กิจกรรมในวันเฉลิมพระของสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ในชื่อชุด Mr. Everything ค่ะ
ฉันรอมานานแล้วอยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม ฉันขอเป็น Mr. Everything ให้เธอ
5 4 3 2 1
จ้างแม่เลี้ยง
ต้นไม้รักโลกหน่อยนะคะ วันนี้ต้นไม้ของ
รับปฏิทินได้เลยนะคะ
ของบริษัทการที่จัด ทำเมื่อจ้างไหวหลวงไม่พอ อันนี้จัดทำแบบ
แต่โทรไปกี่กับบีเอ็มไม่ได้แน่ กำลังจะไปนั่ง ค่ะ คุณต้นไม้ต่อค่ะ